นี่ไงนี่ไงเหมือนกันเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เหมือนกันเหมือนกันนั่นไง
อุ้ยนั่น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 เอ
เอ
อเออ
อเออ เออป่าหน่อยโปวด
โอ้
เอาผืนนี้ไหม
เออ
พ่อเอาผืนนี้เอาพ่อเอาผืนนี้นี่ใหญ่ๆเนี่ย
พื้นอยู่หลังพอคุณ ยังหยิบได้
ไม่ พ่อคุณนั่งเต็มอยู่ เอาผืนนี้ไปเอาไปทำเหมือนพ่อเลยเอาไปเลยพี่ใหญ่เลยเอา
เอามาใส่ตรงนี้แล้วลูก
ไปใช่เลยไปใช่เลย
นี่นี่นี่ นี่นี่พ่อทำให้พ่อทำให้
มาไม่ดูหลายโถ
เออนั่งตรงนี้นะให้พ่อทำให้
มาไม่ดูหลายโถ
เออนั่งตรงนี้นะ
โนไม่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 
อะไรนะ ฮะ
กับ อ๋อ อะไรนะโอ้กับข้าวเขาทำกับข้าว
เขาทำกับข้าว
กำลังเรียงคำ
โอ้ย
ญาติแม่กันแล้วบัดนี้
ตึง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 
หย่มลงไป
ตึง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 อยากไปโล เออยากไปบิ๊ก อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ KF โอเค น้องเป็นสาวขอน ยังบอกเคยมี แฟนบ้านอยู่แดนอี เขาว่าน้องเป็น
โอ้ญาติ
โอ้ย
เก็บคิงนี่หย่อนนี่เลย
เจ็บพิงอีหลีเลย ช่วงแรกๆอ่ะขาสั่นหมดเลย แอลลัน
เจ็บ
เอาปุ๊ด
แอวลั่น แอวลั่นปัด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 
ไปช่องเลยเหรอ เอาช่องคนเลยเหรอ นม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  เอ้ยขี่โปโอ้ no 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 อะ no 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 ไทยเกิดไทยไฟ
ฝาก
โอ้ยโอ้ยเอาขึ้นมาก่อนนะแม่ทำให้ใหม่ก่อนค่ะ
ของฝาก
แต่แม่ทำให้ใหม่ก่อน
พัดถิ่น
อือ
ข้าวแกง้
โอ ยอยากลงหลุม
อิ่มอร่อย
เลยสิเข่าหู้เก่า
อิ่มอร่อยข้าวแกง แซ่บๆเลยข้าวแกง
จับผม
เป็นตะวินแต่คุณแม่ปะนะวะ
อเมซอน
เอาเนี่ยเนี่ยอย่าหยุมกันเด้อ
นั่งด้วยกันดีๆนะ
อย่ากัดกันเด้อลูก
ห้ามนะ
ห้ามกัดเด้อกัดนี่พอเปี้ยเลยเด้
นั่นนั่นนั่นนั่งทีละคนอ้าวพี่เพชรน้องเพชร10 นาที
1
2
3
4
5
6
7
8
9
เลขออกเท่าไรบอกแม่ก่อน
เรียกบ่มันสิออกแล้วติเลขออกตัวไหน
แม่จะถูกหวยไหม
ถือจังไดบ่ได้ซื้อ
ตึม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 กระดิ่งตึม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 จ้วง จ้วง
นะ
จ้วงจ๋า เรียกก่อน จวง
โอ้ย
เร็ว
ตกใจหมด
จวง
เพื่อความ
จวงจ๋า
ห้องแห้งๆ
ห้องเลย
<laughs>
จวง จวง
จวงอยู่ไหน
จวงเย่
จวงอยู่ไหนนะ
บ๊ายบายใคร กูบ๊ายบายพี่
เขาไม่ได้เอา
น้องเพชรน้องพลอยจะดีอย่างหนึ่งคือแบบเวลาขึ้นรถไม่งอแง เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องเดินทาง พาไปไสกับบ่ให้ นี่กำลังขึ้นขอนแก่นครับ กำลังไปขอนแก่นนะฮะเมื่อคืนอยู่ที่วัดโกกากแล้วก็กลับมานอนที่บ้านรังสิต
หอดคำก็มี
ตื่นเที่ยงนะครับยาไปอีกขั้นหนึ่งครับผม สิกลับมื้อนี้มีงานอยู่ชุมแพครับหมอลำใจกระลอยเต็มวงเบิงฟรีนะครับพี่น้องงานฉลองอุโบสถ ตำบลชัยสอบ้านหนองสังหรือวังสี่ล่ะครับ บ้านหนองสังตำบลชัยสออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ชมฟรีนะครับค่ำนี้มี
เย็นไหม
หมอลำใจกระลอยเต็มวงแล้วก็แอนอรดีด้วยนะครับ
อุ้ยมีนกด้วย
ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม EP 11 วันนี้ไลฟ์สดโดยทีมงานบ่าวภูไทยนะครับ
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
ไลฟ์สดโดยทีมงานบ่าวภูไทยก็มีโชว์ใหม่แล้วก็มีแอนอรดีด้วยกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับผม
พี่บ๊ายบายพี่
กดลิงก์ที่ผมปักหมุดด้านล่างเข้ากลุ่มเลยนะครับ125 บาท125
โอ้ย
บาทเดี๋ยวไปไลฟ์ในกลุ่ม
ขอดาวก่อน
ขอดาวก่อน
ขอดาวให้พ่อก่อนนี่ขอดาวก่อน
ขอนี่
ขอดาว โอ้ย
หมดพร้อมกัน
โอ้ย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 จับ
เขาในอุโมงค์แล้ว
สระผมสระผม
ผม
อาสาผมสาผม
คุณแม่ซักผ้า
ผู้ใดเพชรผู้ใดพลอย
ยาอมโมจันยาสีฟันคอ
ข้างหน้าพลอย
เกตสบู่วิเศษวิเศษแฟน
ตา
เป็นตา
ทำนางเงือกน้อยนะลูกทางนางเงือกน้อยทำยังไงนางเงือกน้อย นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบนตบชั้นบนตบชั้นล่างตบพร้อมกัน
เอ้ย พร้อมพร้อมกัน จริงจริงเจอะจริงจริงเจอะจริงจริงเจอะจริงจริงอะไรคะ เจ็บเหรอ โดนอะไร โอ้โดน
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับใครที่เหมาแล้วไม่ต้องซื้อเด้อปูสาดรอชมได้เลย ใครที่ยังไม่ได้เหมาก็ซื้อเป็นรอบก็ได้ครับ 125บาท
อ่ะบอกก่อน บอกเมาเมาก่อนเมาเมา
เอา
สระผมสระผมเขาจะสระผมสระผมสระผมเนี่ยไม่สระแล้วเป่าเป่าเห็นไหม
ไม่เขาสระผมสระผม จึงจึงก็ต้องจึงจึง
นั่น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 
จึงจึงกรรมการแยก
มานี่มานี่
แม่เป็นกรรมการนะคะ ที่จริงเขาจะหยอกกันแต่ว่าเขาก็เลยระแวงกัน
แมนละแวง ไม่ทำเอาหอมแก้มกันให้แม่
เอาหอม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 แก้มกันหน่อยหอมแก้มกันหน่อย
กอดกอดกอดเอากอด
ขันแขวขันแขว
กันแก้ว กอดก่อนกอดไอ้เบิ้งก่อน
รักกัน
เอารักกัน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 ทำไง ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ห้อยกัด ว้ายตูดตูดตูด ตูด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 
จะได้เรียน
ตูดตูดตูด
คืนกันเป็น
อ่ะคุณหมอฉีดยา ตูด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  อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน สลับกันค่ะ
โนไม่
ผู้ไหนจวงอยู่
ซื้อเป็นรอบแอดมินเพิ่งดึงเข้ากลุ่มครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
โอ้ยลูกผมแม่มึงพอจะเห็นบ่เส้นหน่อย
ผมดกดก ผมกำลังเป็นสวอน
แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงแต่ไหนเหมือนกันตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่
แปรงฟัน
ยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ตอนนี้
กัดกัด
จ๋า อ่ะไม่แปรงฟันเหรอ
เออเออเออ เออเออกัดอีหลี
คือ ใครกัดพ่อ
เสียงถูกใจดูหน้าตาเสีย
เอามามามา
เป่าให้พ่อเป่า
เอาเป่าเป่าเป่าให้พ่อหนึ่ง เอาแห้งๆ
กันแก้ว
แกบ้าบ้ามานะถ้าพูดเรื่องอันนี้ไม่ได้เลย ปล่อย แล้วนี่เรียนแบบ
เสียงเหมียงเนาะ
ดูพี่
เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหม
สวยวางสิสวยวางสิสวย
ไปไหนคะ ไปไหน ไปโล <laughs> อยากไปบิ๊ก โอ้ยไปกินไก่
ไปโลตัส
KF
อย่าโผล่หัวออกไปลูก
สวยสวยสวย
เออไอ้
อ่ะ ใส่
ผู้ชายกับผู้ชาย
โอ้ยูวุ่นโอของนู่น นู่นนู่นนู่นนั่นไอ้เห็นไอ้บ่ เห็นไอ้บ่ลูก
นั่นนั่นเห็นจวงไหมนั่นนั่นนั่นหนูเห็นจวงไหมหนู
เออ ใส่จวง
หนูยืนอยู่นู่นเรียกเร็ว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 
ซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
จวง
พี่
จวง
จวงมา บอกจวงมาเร็วลูก
บ๊ายบาย
น้องเพชรเห็นไหมน้องเพชรเห็นไหมเรียกหน่อยลูกเรียกจวงมา
จวงมา หิวแล้วบอกจวง
นู่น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 จวง อุ้ยลุงมดเรียกลุงมดก่อนนะเร็ว
จวง
ลุงมดจ๋า
งดนะ
ลุงมดจ๋า กินไหม
จวงมา หิวแล้ว
อยากกินน้ำด้วยน่ะนะ
ใส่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 มันก็ได้
เย็น
โอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจวงมาแล้วเรียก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  จวงมีลูกชิ้นไหม อันปลาระเบิด จะ มันเป็นตะแข็งบอก
ไม่แข็งหรอกมันกรอบใหม่ๆอ่ะ
เออเอาว่าต้องใส่น้ำจิ้มเนื้อจวง
แยกน้ำจิ้มมา
จ้าจ้ะไปหาดูไปดูพ่อรถอะไรรถ
อันนี้รถอะไร
อะไรอ่ะ
เอาสองสีเลยนะสีขาวกับสีแดง
อุ้ยใครจะกิน KFC
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
แยกน้ำจิ้มมานะ
มีเฟรนช์ฟรายด้วย
โอ้มีเฟรนช์ฟรายด้วยเดี๋ยวเรากินเฟรนช์ฟรายก็ได้
ไม่มีเฟรนช์ฟรายด้วยอยู่ไหนเนาะเฟรนช์ฟราย
กลับขอนแก่นครับคืนนี้มีแสดงที่อำเภอชุมแพครับผม
ว้ายาย
โอเคโอเค
ว้าวอร่อย
ขอบคุณค่ะคอนขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินทีละอันลูกหอม
หอม
หอม ป้อนพ่อด้วยป้อนพ่อด้วย
ขอขอ ขอ ขอ
อร่อยไหม แซ่บบ่
ฟ้าหอมมีเหลือ
แซ่บบ่ลูก
ใส่เนยเนาะ
แซ่บบ่ แซ่บ
โอ้ อ๋อให้อยู่ให้อยู่นี่ยายเป่าให้ไง
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
ให้น้องพลอยกินด้วย
ทำไงก่อน
เอายังไง
อะไรทำไง
จ้าก่อนลูก
ทำไงก่อนทำยังไงก่อนเจ็บอะไรอ่ะจะทำอะไรก่อน
เจ็บขา
ทำอะไรทำไงก่อน โอ้ย รอยแตกพัดยาง
เอา
โอ้ดีบอกโอเคเออน่ะ ทำไงคะ
ดีจ้าก่อนลูก
ไก่มันเผ็ดไหมเนี่ย
มันจะมีอันไม่เผ็ดแต่ว่า
อันไม่เผ็ดก็มีแม่ชิ้นใหญ่ๆไม่เผ็ด
สไปซี่อยู่นี่พ่อสไปซี่อยู่เนี่ย
เอาป้อนคุณย่าคุณยายที่บ้านด้วย
นี่ป้อนตรงนี้
อืม
ไอที่เผ็ดแล้วชิวๆอีหลี
อหย่าง
มาพ่อกินด้วยพ่อกินด้วย พ่อก็หิว
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
นี่พี่มันก็เลยครับไม่มี
พูดซะยาว ยายบีกินเผ็ดหรือไม่เผ็ดยายบี
ไม่กิน
อ้าว ผัดปลาเขาอีกแล้ว ไม่อ้วนหรอกยาย
กินดีๆลูก
มันจะหิวข้าว
ตอนนี้จอดที่ปั๊ม อยุธยาเลยวังน้อยมาครับผม เพิ่งออกจากกรุงเทพตอนเที่ยงนะครับ
มันบดเอาไว้เอามานี่ก็ได้ไหม มันมีช้อนไหม
นี่
อร่อยไหมคะ แซ่บบอ
ซอสอยู่นี่นะลูก ยายได้ปอกให้ ซอส
อืม
ซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศ
เอาไหม ซอสไหมพ่อ
มาแล้วร้อนๆเลย ยายปอกให้เอาแม่ปอกให้เขาก็ได้
อุ้ยร้อนมาก แม่ขายอีกแล้ว
อันนี้หนูกินไม่ได้มันเผ็ด
ขอกระดาษทิชชู่ด่วน
อร่อย อร่อย
อร่อยนะลูก
คุณพลอย
ข้างหลังนี่นะลูก
อย่าให้มันหกนะลูกมันหล่นเดี๋ยวมันจะเก็บยาก
แม่ไปกระจกก่อน
เจอกันในกลุ่มนะครับทุกคนค่ำนี้ครับ EP 11 นะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ